โอเคครับเซอร์จิโอ โอลิเวีย จูเนียร์คุณตัวใหญ่มากเลยนะ มันเคยรู้สึกอึดอัดบ้างไหม ที่มีกล้ามเนื้อเยอะขนาดนี้
ผมคิดว่าคุณก็รู้นะมันอึดอัดตลอดแหละ แต่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยถ้าคุณสบายเกินไปจริงไหม
ใช่อ่ะฮะ มันต้องทนทุกข์แค่ไหนถึงจะเป็นแชมป์ได้ขนาดนี้
ผมว่าส่วนใหญ่ก็เรื่องการกินนี่แหละ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนแบบไหนด้วย อย่างถ้าคุณตัวใหญ่ หรือเป็นคนที่มีรูปร่างหนาก่อนจะเริ่มเล่นกล้าม การกินอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณและอย่างการเพิ่มน้ำหนักอะไรแบบนั้น แต่ผมเองตอนเริ่มต้นผมผอมมาก ดังนั้นสำหรับผมการกินนี่แหละคือส่วนที่แย่ที่สุด ต้องฝืนตัวเองให้กินในปริมาณที่ต้องการ อย่างผมหนัก 285 ปอนด์ตอนขึ้นเวที ปริมาณอาหารที่ต้องกินมันทำให้คุณเบื่ออาหารไปเลย เพราะงั้นผมว่าตรงนี้แหละคือส่วนที่แย่ที่สุด นอกนั้นอย่างการกลั้นหายใจแล้วก้มผูกเชือกรองเท้าในช่วงนอกฤดูกาลมันก็ปกติหมดแหละ
ใช่ มีเทคนิคอะไรบ้างในการกินแคลอรี่ให้ได้มากที่สุด คุณปั่นอาหารให้เป็นน้ำ หรือมีอาหารบางอย่างที่ให้แคลอรี่สูงกว่าหรือเปล่า
อีกทีนะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงอะฮะสำหรับผมสิ่งที่ผมเคยทำก็คือผมจะไปค้นหาว่าร้านอาหารไหนที่แย่ที่สุดแล้วก็ไปกินที่นั่นเพราะมันให้แคลอรี่เยอะที่สุด ถ้าใครสงสัยนะ PF Chang's นี่แหละเป็นหนึ่งในร้านที่ให้แคลอรี่สูงมาก แต่หลังจากนั้นผมก็รู้ว่าการทำแบบนั้นมันทำให้กรดไหลย้อนของผมแย่ลงแล้ว ก็ทำให้ผมหิวน้อยลงด้วย ใช่ครับผมสามารถกินได้แบบ2หรือ3,000แคลอรี่ในมื้อเดียวเลยแต่หลังจากนั้นผมก็จะไม่กินอะไรอีกหลายชั่วโมง สุดท้ายผมก็ได้เรียนรู้ว่าการที่ผมหันมากินอาหารที่สะอาดขึ้นมันจะช่วยให้ผมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าเดิม